ไม่จบง่ายๆแล้วจ้างานนี้ น้ำหวานทิ้งบอม 2 คำถามชวนให้คิด หลังอดีตสามีเตรียมแถลงข่าว ดูเหมือนเรื่องราวการหย่าร้างของนักแสดงและนางแบบสาวน้ำหวานเดอะเฟซกับอดีตสามีหนุ่ม ดร.ณัฐวุฒิหรือดร.นัทจะไม่จบลงง่ายๆ หลังจากน้ำหวานออกมาแถลงข่าวทั้งน้ำตาถึงสาเหตุที่เลิกราเพราะอดีตสามีนอกใจมีผู้หญิงคนอื่นแต่เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม ดร.นัทได้โพสต์ IG Story ขอนัดสื่อมวลชนมาแถลงข้อเท็จจริงทั้งหมดในวันศุกร์ที่ 18 ธันวาคมนี้ เนื่องจากมีข้อความถูกส่งมาจากคนบางกลุ่ม และมีการพาดพิงถึงบุคคลที่ 3 รวมถึงบุพการี จากนั้นไม่นานน้ำหวานก็ได้เคลื่อนไหวผ่าน IG Story ข้อความภาษาอังกฤษที่แปลเป็นไทยว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่คุณเห็นเท่านั้น เพราะขนาดเกลือก็ดูเหมือนน้ำตาลรวมถึงข้อความทิ้งบอมลูกใหญ่ฝากอีก 2 คำถาม ให้เช็คที่วันวาเลนไทน์จริงหรือเปล่า แล้วที่ออกมาพูดว่าคนอื่นเป็นไฮโซปลอม ทำไมตัวเองต้องมายืมเงินเพื่อนน้ำหวาน 5 ล้านบาท เพื่อไปดาวน์รถซุปเปอร์คาร์ด้วย เพราะที่ผ่านมาก็เงียบและให้เกียรติมาตลอด ถ้าที่บอกว่าแมนพอก็น่าจะจบนะ อย่าสวิง ถ้าจะจบแบบนี้ยินดีมาก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ